หมอลำน้องเพนกวิน เรามีคดีเป็นร้อย เราไปรายงานตัว เราไม่เคยหลบลี้หนีหาย แต่ทำไมเป็นเรื่องเร่งด่วน ขนาดอัยการส่งฟ้องศาลในวันเดียว ทำไมเหตุผลกลใด จึงต้องเอาคนของเราเข้าเรือนจำในวันนี้ นี่คือความเป็นจริง แม้กับผมพรุ่งนี้เช้าสิบโมงเช้าก็ไปรายงานตัว กูไม่เคยหนีกับพวกอยุติธรรม กูยังสู้ต่อ ความอยุติธรรมโดยเผด็จการ มันจะต้องแพ้ มันจะอยู่ไม่ได้ ถ้าลูกหลานข้าราชการออกมาต่อสู้ จะเลียนแบบพม่าไหม เชื่อมันว่า ท่านมีจิตใต้สำนึกอยู่ ต้องเผด็จการ ให้มันไม่ให้อยู่แผ่นดินนี้อีกต่อไป ช่วยกันออกมา ช่วยกันออกมาพรุ่งนี้แบบเบิ้มเบิ้ม ขอบคุณมากครับ
ใครอึดอัดอะไรระบายได้เลยค่ะ ลูกค่ะ
พี่น้องเอ้ย ราษฎรเอ้ย วันนี้ ที่พวกเราออกมาอยู่ที่นี่ พวกเราออกมาไม่ได้ออกมาแค่ต่อต้านการรัฐประหารอย่างเดียวไม่ได้ออกมาเพื่อต่อต้านเผด็จการอย่างเดียวแต่วันนี้ สิ่งที่พวกเราออกมา เราออกมาเพื่อต่อต้านความอยุติธรรมในสังคม การดำเนินคดีของเพื่อนเรา ที่เพื่อนเราถูก สั่งฝากขังในระหว่างถูกดำเนินคดี เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเพื่อนของเราจะถูกปล่อยตัวออกมาในวันไหน เพราะมันคือการเตะทวง ทวงเวลาทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเรายังอยู่ภายในเรือนจำให้นานที่สุด เพราะเขาต้องการสกัดกั้น การเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนดูผ่านไลฟ์สดอยู่ หรือพวกคุณ อาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพวกเราเลยแต่อย่างน้อย พวกคุณสามารถร่วมเป็นหนึ่งในส่วนของการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ได้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงของกระแสธารแห่งกาลเวลา การเปลี่ยนแปลงของสังคมเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในวันนี้ได้ ขอให้พวกคุณออกมาครับ เพียงแค่คุณออกมาในวันนี้ มันไม่ใช่แค่การที่พวกคุณออกมาเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเราเพียงอย่างเดียว แต่การที่คุณออกมาในวันนี้ มันจะทำให้คุณได้ประเทศที่มันดีกว่าไอ้พวกข้าราชการที่มันโกงกินอยู่ตอนนี้ พี่ๆตำรวจก็เหมือนกันนะครับ พี่ลองมองดูประเทศเพื่อนบ้าน เขาออกมาแม้กระทั่ง ภายในชุดสีกากีของเขา ภายในชุดเครื่องแบบตำรวจของเขา เพื่อออกมายืนหยัดต่อสู้ร่วมกับประชาชน แต่ทำไมทุกครั้งที่พวกผมออกมา ออกมาเรียกร้องเพื่อตัวเอง ออกมาเรียกร้องเพื่ออะไรก็ตาม พี่ไม่เคยแสดงความ เข้าข้าง ไม่เคยแสดงความรู้สึก ที่แท้จริง และออกมาต่อต้านนายของพวกพี่ๆเลย ถ้าพวกพี่ๆมีสปิริตจริงนะครับ ผมอยากเห็นมันในวันนี้ได้ไหมครับ ในวันนี้ ที่เพื่อนเราไม่ได้รับความยุติธรรม ในวันนี้ ที่แม้แต่ การขอความเป็นธรรมกับศาลยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย ผมไม่รู้ว่าจะเรียกศาลตอนนี้ว่าอะไรนะครับ เพราะขนาดเรียกว่าศาลพระภูมิผมยังสงสารพระภูมิเจ้าที่เลยตอนนี้ ก็ เอาพูดกันตรงๆวันนี้มันก็ค่อนข้างฉุกละหุกเนาะ ไม่ได้เตรียมคอนเทนต์อะไรมาขนาดนั้นแต่ ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า คนเรามีหนึ่งชีวิตเท่ากัน คุณก็คนเหมือนกันทำไม จะไม่มีวันล้มบ้างเหรอ
พี่น้องเอ้ย ไม่ได้พูดนานแล้วตั้งเกือบสองเดือนหลังจากม็อบครั้งสุดท้าย วันนี้เรามาม็อบกันใช่ไหม เราเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเราใช่ไหม เราต้องการให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม เราต้องการวัคซีนใช่ไหม เรารู้กันแล้วใช่ไหมใครได้ประโยชน์จากวัคซีน ใครครับ ใครนะ ใครนะ อ๋อผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ ใครเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรอ นอกจากหมาประยุทธ์ สุนัขจร สียงเบอร์หนึ่ง
สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน The Standard นะครับ ผมพามาที่บริเวณแยกปทุมวันเวลานี้ที่กำลังมีการนัดหมายรวมพลของกลุ่มราษฎรนะครับ ซึ่งนัดหมายชุมนุมตั้งแต่ช่วงเวลาภายหลังจากที่
วัคซีนเหรอ
ศาลอาญาถนนรัชดานะครับ มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว สี่ แกนนำของกลุ่มราษฎรซึ่งประกอบไปด้วย เพนกวินพริษฐ์ ชิวรักษ์นะครับ ทนายอานนท์ นำภา แล้วก็หมอลำแบงค์นะครับ ปฏิพัฒน์ สาหร่ายแย้ม แล้วก็ สมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับ ทั้งสี่คนวันนี้อัยการก็มีคำสั่ง ให้ฟ้องตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ช่วงเช้าผมเล่าสถานการณ์นิดนึงว่ามีการยื่นหนังสือในส่วนของขอความเป็นธรรมนะครับสำหรับผู้ต้องผู้ต้องหานะครับผู้ต้องผู้ถูกตั้งข้อกล่าวหาในช่วงเช้า แต่แล้วอัยการเนี่ยก็มีคำสั่งนะครับไม่รับพิจารณาหนังสือดังกล่าวเนื่องจาก ให้เหตุผลว่าไม่ได้การสืบพยานเพิ่มเนี่ยไม่ได้ทำให้คำสั่ง เปลี่ยนแปลง ดังนั้นจึงมีคำสั่งฟ้อง ก็มีการส่งฟ้องต่อศาลอาญานะครับ และในเวลาต่อมาศาลอาญาก็ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว คุมตัว ทั้งสี่คนนะครับที่เป็นแกนนำกลุ่มราษฎรเนี่ย ไปสู่เรือนจำ พิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับเหตุผลในการที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ ศาลให้เหตุผลว่าคดีมีอัตราโทษสูงแล้วก็พฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรงอีกทั้งการกระทำของจำเลยเป็นการกระทำซ้ำๆนะครับตามข้อกล่าวหาเดิมหลายครั้งมีเหตุควรเชื่อได้ว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวอาจจะไปก่อเหตุในลักษณะเดียวกันกับความผิดที่ถูกกล่าวหาอีก นะครับซึ่งวันนี้ข้อกล่าวหาที่เป็นที่น่าจับตาก็คือ ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเพราะถือว่าเป็น คดีแรกนะครับภายหลังจากมีการชุมนุม สิบหก กรกฎาคมของกลุ่มเยาวชนปลดแอก นะครับก่อนหน้านั้นมีการตั้งข้อหาในมาตราหนึ่งร้อยสิบหกสำหรับแกนนำที่มีการชุมนุมนะครับแต่ว่าในเวลาต่อมาก็มีการตั้งข้อกล่าวหาในส่วนของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง การเมืองกลับมา ร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเห็นว่าบรรยากาศ จะมีมวลชนอยู่ นาทีนี้ที่มารวมตัวนะครับซึ่งถือว่าเป็นการนัดหมาย ก่อนการนัดหมายจริงนะครับซึ่งการนัดหมายแต่เดิมเนี่ยกลุ่มราษฎรนัดหมายกันในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาห้าโมงเย็นที่บริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับมาเป็นกิจกรรมเคาะหม้อในลักษณะ นี้นะครับวันนี้ก็มีการเคาะหม้อนะครับแต่ว่ายังเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่
ไม่ได้เตรียมมา
ถ้าคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศนะครับก็
ที่จำได้ก็จำได้แต่ความเหี้ยระยำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหม
มีมวลชนที่มา รวมตัวอยู่ ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ผมขึ้นไป
วัคซีนเงิน
ผมมาถึงเวลาประมาณสัก
อื่นๆตั้งหลายอย่าง
สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ยยังไม่ได้มีมวลชนที่
ประชาชนไม่ได้ประโยชน์
มารวมตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ
แล้วนี่เรื่องการบินไทยอีก
ผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็
หลายเรื่องเหลือเกิน
เราก็จะเห็นว่ามีมวลชนที่
ล่าสุดก็ปรับตกเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุ
อาจจะผ่านไปผ่านมาอยู่ย่านนี้ก็มารวมตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ
นี่ผมไปท่าพระจันทร์มาไปนั่งกินร้านกากบาทสุดโต่ง
หรือบางส่วนที่ ไปให้กำลังใจสี่แกนนำของกลุ่มราษฎรตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ศาลอาญาก็
นั่งฟังเจ้าของร้านบ่นว่าไม่มีลูกค้า กินอยู่สักพักหนึ่งเจ้าของร้านก็บ่นไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุ
มารวมตัว ที่บริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะเห็นว่า ค่อนข้างที่จะ
รัฐบาลบริหารยังไงอ่ะ
เอ่อ เรียกว่า
ประชาชนถึงอกหักว่าแค้นแค่นี้
เหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าเอง แล้วก็ช่วงที่จริงๆก่อนหน้านี้ช่วงบ่ายเนี่ยผมอยู่ที่ศาลอาญารัชดาก็มีหลายกระแสนะครับ
ด้วยทั้งหมดนี้ ขอเชิญผู้ปราศัยท่านต่อไปนะครับ
กระแสหนึ่งบอกว่าศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแต่ที่สุดแล้วนะครับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็รายงานว่า
ครับขอเข้าอีกรอบ ผมจะปราศัยเรื่องโครงการของรัฐบาล
ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับอย่างที่ผมได้รายงานเหตุผลไปและ
โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง
ล่าสุดก็มีการคุมตัวทั้ง
ผมจะบรรยายแบบภาษา บางท่านไม่เคยสัมผัสจะไม่เข้าใจเลยว่า
สี่คนนะครับ ฝากขังเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ช่องโหว่ของกฎหมาย เงินทองหายไปไหน
ต้องจับตานะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์การเมือง
ผมยกตัวอย่างว่า หนึ่งครัวเรือน
หลังจากนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับวันนี้มีเรื่องของการ
เช่นมีพ่อบ้าน แม่บ้าน ลูกหนึ่งคน
เสนอญัตติเรื่องของการยื่นศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ถ้าหนึ่งคน มีสิทธิ์ใช้
นะครับ
สามพันห้า
เรื่องของพรรคก้าวไกลที่พรุ่งนี้ก็จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการแก้ไข
วันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โดยผู้เป็นแม่เป็นต้องจ่ายในกระเป๋าตังค์
ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และบรรยากาศทางการเมืองที่ขณะนี้เราก็เห็นนะครับว่า
แล้วก็ทางรัฐบาลช่วยอีก ร้อยห้าสิบเป็นสามร้อย
เริ่มกลับมามีความเข้มข้นภายหลังจากที่
สี่ชีวิตทั้งซื้อกับข้าวผู้เป็นแม่
ต้องบอกว่าช่วงสัก
วันนี้เขาเรียกว่าเป็นโครงการ
ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหลังจากที่
มาผู้เป็นพ่อ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
ผู้เป็นพ่อจะ
สิบเก้าเนี่ย
ต้องไปซื้ออย่างไรก็ไม่ได้
นะครับเริ่มที่จะกลับมาระบาดระลอกใหม่ก็สถานการณ์การเมืองก็ดูเหมือนจะ
เพราะไม่มี เพราะเศรษฐกิจหาเงินยาก จึงไม่ได้ใช้สิทธิ์เหล่านั้น
ค่อนข้างผ่อนคลายไประยะหนึ่ง
หรือวันที่สิบสี่ธันวา
แต่เวลานี้เราก็จะเห็นนะครับว่าบรรยากาศ
รัฐบาล ถ้าใครไม่ใช้สิทธิ์แล้วจะถูกตัดสิทธิ์นั้นไป
ทางการเมืองก็กลับมา เข้มข้น
พ่อบ้าน
อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่
ลูกหนึ่งคนสองคนก็จำเป็นต้องหยอดเข้าไปคนละห้าสิบบาทเพื่อ
ห่างหายกันไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามี
ยัง สิทธิ์ตัวนั้นอยู่ แต่ ในเมื่อหนึ่งครอบครัว
รายละเอียดเพิ่มเติมก็จะพยายามรายงานให้คุณผู้ชมทราบไปจน
แม่บ้านจ่ายเรียบร้อยแล้วก็คือได้กินทั้งวัน
สิ้นสุดกิจกรรมที่บริเวณนี้
แต่สำคัญที่สุดคือ
ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันอีกสักนิดนะครับคุณผู้ชมครับ
โครงการตัวนี้ รัฐมนตรีการคลัง
ก็จะเห็นว่า
จะต้องทำเรื่องถึงนายกรัฐมนตรี
มีมวลชนที่
เพื่อของบคนละครึ่ง
บางส่วนก็ เข้าใจว่าอยู่ที่
คนละสามพันห้าร้ บาท ถ้าหนึ่งพันคน
รอบๆบริเวณนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็
สมมุติน้อยๆนะ
บางส่วนเองก็เดินทางมา
หนึ่งพันคน ก็คือสิบพันห้า
จาก ทั้งศาลอาญาหรือบางคนก็
แต่การใช้ของพี่น้องประชาชน
อาจจะเดินทางมาจาก ที่บ้านนะครับมา
แม่บ้านใช้เป็นถูกต้อง
ร่วม
พ่อบ้านใช้น้อยมันก็เหลือ
กิจกรรมการนัดหมายของกลุ่มราษฎรที่
ลูกคน ใช้น้อยเงินก็เหลือ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการนัดหมาย
คนที่สี่ใช้น้อยเงินก็เหลือ
ก่อนเวลานัดหมายอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่ากำหนดการเดิมเนี่ยที่มีการนัดหมายกิจกรรมบริเวณนี้
พอมีนาปิดงบเข้าเท่านั้น เงินเหล่านี้ผมสันนิษฐานว่า
ในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้อย่างที่เราเห็นนะครับเนื่องจากว่า
รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวทำให้มีการ
คุณจะกล้าเอาเงินนี้
นัดหมายรวมพลทันทีนะครับที่บริเวณ
ไปคืน อยู่ในกองคลัง
สกายวอล์กของแยกปทุมวัน
หรือคุณจะเอาไปแดกเอง เหตุผลผมพูดแบบนี้
มวลชนก็
ไม่ว่าสุขาภิบาล
ทยอยเดินทางเข้ามานะครับ
ไม่ว่าอำเภอ
ก็ยังคง
เดือนกัน
เวทีเนี่ยไม่มีการ
ก่อนสามเดือนถ้ามีงบอยู่ในอำเภอนะ
จัดเวทีอะไรมากมายนะครับก็ต้องยอมรับว่าทางแกนนำเองก็ยอมรับนะครับว่า
สุขาภิบาลนั้น เก็บเลยว่า
ไม่ได้มีการเตรียมการ
ผู้ที่มีอำนาจทางล่างนั้น
ในส่วนของกิจกรรมวันนี้ไว้
จะต้องไปดู
แต่ว่าก็มีทางด้านของการจัดเตรียมลำโพงเครื่องเสียง
ที่ไหนซ่อมแซม แม้จะไม่มีซ่อมแซมต้องทุบ เพื่อซ่อมแซมเพื่อให้งบ
นะครับ เล็กๆนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้น
ในปีนั้นหมดไป
มารวมตัวที่บริเวณนี้ซึ่งแน่นอนว่า
ในลักษณะนั้น ท่านรัฐมนตรีจะมองออกว่า
อย่างที่บอกไปนะครับสถานการณ์ทางการเมืองกลับมา
ที่ผ่านมา กี่สิบล้านคน
สู่บรรยากาศของการชุมนุมและความร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เงินทอนจ่ายเหลือเท่าไหร่ กล้าเปิดเผยไหม
พรุ่งนี้นัดหมายสำคัญก็คือว่าเรื่องของพรรคก้าวไกลที่จะมีการแถลง
ผมไม่ได้กล่าวหา แต่ผมเคยมีประสบการณ์
เรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อยู่ใกล้ชิดระดับสุขาภิบาล
หนึ่งร้อยสิบสองซึ่งก็เป็นข้อหา
เทศบาล
ที่วันนี้เอง
อำเภอ ผมรู้ช่องโหว่การสแตกแดกหาพวกนี้
ทางแกนนำกลุ่มราษฎรเองก็ถูกนำตัวส่งฟ้องต่อศาลอาญาเป็นครั้งแรกนะครับ
นี่แหละคือภาษีพี่น้องประชาชน
ภายหลังจากที่ ก่อนหน้านี้ก็มีการส่งฟ้องในส่วนของคดี
ผมจึงขอเอ่ยย้อนกลับว่า สมัยทักษิณชินวัตร
มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ซึ่งเกี่ยวกับการยุยงปลุกปั่น
พี่น้องประชาชน นอน
นะครับ
หลับสบาย
ส่วนความผิดเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ตื่นเช้ามา
เองก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับซึ่งทางแกนนำต่างๆก็
รีบหาเงินอยากโกยเท่าไหร่โกยเอา
มีการ
วันเสาร์อาทิตย์
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการติดแฮชแท็กมีการ
พ่อแม่นอนคิดซื้อรถคันใหม่ ซื้อที่ดินใหม่
ทำ
ซื้อบ้านใหม่
กิจกรรม ที่เกี่ยวกับ
พอเหนื่อยล้า
การยกเลิกประมวลกฎหมายอาญา
มีบัตร
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสองหลายต่อหลายครั้งนะครับ
สุขภาพสามสิบบาทรักษาทุกโรค
และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่
แต่ยุคไอ้ประยุทธ์ นอนไม่หลับ
มีการเรียกรวมพลที่บริเวณนี้
ตื่นเช้ามาไม่มีอนาคต
ผมพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนิดหนึ่งนะครับ
แม้กระทั่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่ จนถึงลูกหลานตัวเอง แต่พอวันเสาร์วันอาทิตย์ นอนคิดอย่างเดียวว่า รถคันนี้กูจะขายเท่าไหร่ บ้านหลังนี้กูจะขายขาดทุนเท่าไหร่ พอเจ็บไข้ได้ป่วย ได้บัตรคนจน นั่นคือความอัปยศในการบริหารของไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อย one two three four five one two three four five one two three four five โครงการไทยชนะ โครงการหมอชนะ ปัจจุบันโครงการเราชนะ แล้วไม่ช้านี้ก็คือโครงการประชาชนมรณะ กำลังจะมาถึง นี่คือความเป็นจริง ผมปราศัยตั้งแต่ปีที่แล้ว
มาละ
ผมรู้เลยว่าคนโง่เขลาเบาปัญญา อย่างนายประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่มีความฉลาดพอ จะสู้เจ้าสัวไม่ได้ ทำไมจึงว่าแบบนั้น นายประยุทธ์จนตอก ขอเชิญเจ้าสัวผู้ที่มีเงินทองทั้งหลาย เข้ามาปรึกษาเพื่อบริหารบ้านเมือง แค่เอ่ยคำนี้ ในฐานะผมเป็นนักธุรกิจ ผมถือว่าไอ้นี่มันบ้ามันโง่ นักธุรกิจเขาจะแนะนำให้ไอ้ประยุทธ์ เขาจะต้องเขี่ยบอลเตะเข้าโกเขา ต้องมีส่วนสัตว์กำไร ถ้าไม่มีเขาจะไม่แนะนำ นั่นคือสันดานของนักธุรกิจ นี่คือสันดานของผู้มากๆ นี่คือ คนที่ โลภมากรวยแล้วรวยอีก นายประยุทธ์จันทร์โอชา มึงจงดูเอาไว้ว่า ณเวลานี้ ณวันนี้ ความเหลื่อมล้ำของประเทศ มีมากมาย คนละชั้น ทำไม
ก็จะเห็นได้ว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเก็บสวย
มีเริ่มมีการปราศัยแล้วก็เริ่มมีการตั้งวงล้อม
ทำไมต้องมีบ่อน คนเรา
ที่จะ
มือซ้าย
ให้มวลชนเข้ามา
ต้องเก็บมือขวา
นั่งฟังนะครับ
มึงบอกปฏิรูป
สำหรับ กิจกรรมในวันนี้
เย็บมากกูไม่เห็นมึงปฏิรูปเลยเจ็ดปีแล้ว ไอ้เหี้ย
ผมรายงานบรรยากาศเบื้องต้น เพียงเท่านี้นะครับ
one two three four five
คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบไปเบื้องต้นนะครับ ว่าวันนี้
one two three four five
ทางด้านของ
one two three four five
แกนนำสี่แกนนำของกลุ่มราษฎรประกอบด้วยเพนกวินพริษฐ์ ชิวรักษ์ทนายอานนท์นะครับหมอลำแบงค์แล้วก็สมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับถูก อัยการเนี่ยสั่งฟ้องในคดี ความผิดนะครับตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและหนึ่งร้อยสิบหก ในคดีชุมนุมสิบเก้ากันยานะครับส่วนเพนกวินเนี่ยโดนด้วยกันทั้งหมด สองข้อหานะครับเป็นข้อหาในความผิด เกี่ยวกับชุมนุมสิบเก้ากันยาและชุมนุมม็อบเฟสนะครับวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกา ก็ถูกนำตัวส่งฟ้องต่อศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับหลังจากนั้นก็ มีการพิจารณาแล้วไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวทำให้กลุ่มราษฎรก็ นัดหมายรวมพลกันที่บริเวณแยกปทุมวัน เวลานี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ผมรายงานบรรยากาศเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวอื่นๆ The Standard เองก็จะ ตัดเข้ามาที่บริเวณ แยกปทุมวันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ ติดตามครับ